สวัสดีนะครับ สวัสดี พี่น้องครูไอทีทุกท่านนะครับ วันนี้แอดมินไอซ์นะครับจะมาแนะนำวิธีการรวมแท็บให้อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ พี่น้องครูเคยประสบปัญหาเหมือนผมไหมครับ ก็คือ เราสอนออนไลน์เนาะเราก็เลยต้องสั่งงานเด็กแบบออนไลน์ใช่ไหมครับพอสั่งงานเด็กออนไลน์ปั๊บเราก็ต้องเข้าไปตรวจงานวิธีการตรวจงานของผมก็คือเข้าไปที่ไดรฟ์ใช่ไหมครับ นะครับผมจะต้องเข้ามาที่ไดรฟ์นะครับแล้วผมก็จะมาดู รายวิชาที่ผมสอน นะครับแล้วก็จะมีนะครับเป็น ทั้งฟอร์มทั้งเป็น Excel นะครับ ทั้งชีตนะครับขอโทษทีนะครับทั้งฟอร์มทั้งชีตขึ้นมาแบบนี้เราก็มากดเลือกเอานะครับก็เกิดการขี้เกียจพอขี้เกียจเสร็จปั๊บผมก็สร้างโฟลเดอร์ใน Bookmark นะครับเก็บ เอ่อเก็บการส่งงานของเด็กเข้าไปแบบนี้ทีนี้ก็ขี้เกียจขึ้นมาอีกครับ ก็คือต้องมานั่งเปิดแท็บ New Tab ขึ้นมาแล้วก็เปิดงาน ซี หนึ่ง New Tab ขึ้นมาแล้วก็เปิดงานขึ้นมาอย่างเงี้ยครับก็เริ่มก็เลยขี้เกียจทีนี้วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการสร้างกรุ๊ปแบบนี้ครับเห็นไหมครับอันนี้เป็นการออกแบบและเทคโนโลยีนะครับก็จะเปิดมาแท็บไว้อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็กดอีกทีเพื่อปิด อีกวิชาหนึ่งคอมพิวเตอร์สามนะครับก็เปิดแบบนี้เลยนะครับกดอีกทีก็ปิด นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาสร้างแบบนี้กันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างเปิดเปิดแท็บขึ้นมาก่อนนะครับ อ่ะโอเคผมจะเปิดสามแท็บนี้ไว้นะครับแล้วผมจะกรุ๊ปรวมแท็บทั้งหมดนี้นะครับวิธีการกรุ๊ปรวมนะครับเราก็แค่คลิกขวา นะครับคลิกขวาที่แท็บแท็บใดแท็บหนึ่งก็ได้นะครับแล้วเลือก add to group ถ้าเกิดว่า เรายังไม่มีกรุ๊ปอะไรเลยเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นคำว่า new group มั้งครับถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ นะครับแต่ถ้าอย่างผมเนี่ยผมสร้างมาสองกรุ๊ปละผมจะสร้างใหม่ผมก็มาที่ new group นะครับเห็นไหมครับ add to group แล้วก็เลือก new group เสร็จแล้วนะครับผมก็ตั้งชื่อเช่น ทดลองแล้วกันแล้วผมก็ เลือกสีนะครับสมมติผมเลือกเป็นสีฟ้า นะครับเห็นไหมครับว่าแท็บแรกผมอยู่ในกลุ่มทดลองละต่อไปผมจะเอาอีกสองแท็บนี้นะครับเข้ามาในกลุ่มนี้ผมก็คลิกขวา นะครับเนี่ยครับ หน้าแท็บ Facebook ผมนะครับผมคลิกขวาแล้วเลือก add to group แล้วผมก็เลือกกลุ่มที่ผมตั้งไว้เมื่อกี้คือทดลองนะครับเว็บคุยทีก็เหมือนกันนะครับ add to group แล้วเลือกทดลองเห็นไหมครับว่าทุกอันจะเป็นสีฟ้าหมดเลยตามกลุ่มทดลอง กดหนึ่งครั้งเพื่อยุบแท็บนะครับกดกดอีกหนึ่งครั้งก็คือกระจายแท็บออกมา เห็นไหมครับว่าเราจะตรวจงานเด็กได้สะดวกขึ้นอย่างเช่นของผมเนี่ยผมก็ สร้างมาไว้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็เข้าไปดูงานทุกอย่างได้เลยนะครับแท็บไม่รกด้วย นะครับลองนำไปปรับกันใช้ดูนะครับ แล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ